พี่น้อง นะเรามีโอกาสดีๆนะครับ กองทางด้านทิศเหนือ สามารถเข้าได้แล้วนะครับสามารถเราได้ดูแลเรื่องความสะดวกสบายความรวดเร็วให้กับทุกท่านนะครับ ขวามือคุณสุภาพสตรีครับเราแบ่งช่องแบ่งโซนไว้แล้วนะครับซ้ายมือขวาครับเราก็จะแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องให้ ทำข่าวกันมากมายเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบพระคุณครับขอบพระคุณด้วยใจจริงเลยนะครับ อันเป็นที่ควรเคารพนะครับของเราท่านทุกคนด้วย หรือแบ่งช่องแล้ว ย้ำอีกครั้งครับ
บอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ย ต้มตุ๋นกัน การต้มตุ๋นเนี่ยมีมานานแล้ว มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วแต่ว่าทุกยุคทุกสมัยคนมันคนวิธีการต้มตุ๋นมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราไม่โลภเนี่ยเราก็จะไม่โดนเขาต้มอย่างเช่นอย่างอย่างที่ทุกวันนี้นะครับ ไอ้เรื่องการ โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็หลอกให้โอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่โลภนะครับ เราก็จะไม่เสียเงิน นะครับ แต่ก็เป็นห่วงคนเฒ่าคนแก่ที่บางทีท่านก็ไม่รู้อะไรนะครับเล่นโทรศัพท์ยังไม่เป็นใครโทรมาก็รับ มันก็ดูดเงินเอาไปหมดเลยก็น่าสงสารนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยดูแลตัวเองนะครับอย่าเป็นเหยื่อ
กับการที่ทางคณะกรรมการวัดเนี่ย มีการปักป้ายว่าทะเลาะวิวาทปรับห้าแสนบาทครับ
ก็ก็ถือว่าดีครับทำให้วัยรุ่นไม่ไม่ตีกัน ไม่ว่าจะปรับจริงหรือไม่ปรับจริง ก็ถือว่าดีทำให้ทำให้ให้เขากลัวกัน แล้วก็ไม่กล้าทะเลาะวิวาท ครับผมถือว่าดีครับ
เท่าที่ดูวันนี้นี่เรียบร้อยดีเนาะ
เรียบร้อยดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ เราขายของงานวัดมานานแล้วใช่ไหมครับ
งานนานแล้วครับผม
ปกตินี่เคยเจอที่เขามีเรื่องกันบ้างไหม
บ่อยครับ บ่อย บ่อย
งานนี้ล่ะยัง
งานนี้ยังยังไม่มีครับ เพราะว่าเขาน่าจะปรับจริงแล้วครับ
อืม
ถึงถึงไม่มี